ขณะที่ผู้อาวุโสเสียนนำพวกเขาออกไปอย่างรวดเร็วราวกับว่าพวกเขาเป็นตุ๊กตาเศษผ้ารอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันวิญญาณจารย์เยาวชนระดับสูงนั้นไร้ความหมายอย่างยิ่งในขณะนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฮั่ววีเฮ่าประสบความสำเร็จการระเบิดครั้งใหญ่นี้ซึ่งคนรุ่นหลังรู้จักกันในนามวันแห่งความมืดและการทำลายล้างทำให้แผนการของจักรวรรดิสุริยันจันทราในการบุกรุกทวีปโต้หลัวล่าช้าไปอย่างสิ้นเชิงฮั่ววีเฮ่าเป็นสุดยอดนักรบได้ทำการทำลายล้างที่ไม่มีใครเทียบได้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ฮั่ววีเฮ่าจะเป็นที่รู้จักในนามของดวงตาของอาชูราในอนาคตและอาชูราในชื่อของเขาเกิดจากการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวนี้สมาชิกคนอื่นๆของสำนักถังที่ช่วยทำสิ่งนี้ให้สำเร็จก็ตัวสั่นอยู่ภายในในเวลานี้ใบหน้าของพวกเขาล้วนไร้สีขณะที่พวกเขานอนราบกับพื้นและรู้สึกถึงแรงกระแทกจากพายุเฮอริเคนของหินและกรวดพวกเขารู้สึกถึงเสียงสั่นสะเทือนของแผ่นดินและไม่มีใครรู้ว่าต้องทำอย่างไรในที่แห่งหนึ่งในขณะนี้มีแผ่นดินแยกออกและเครื่องมือวิญญาณยักษ์ที่แปลกประหลาดก็โผล่ออกมาจากพื้นดินทีละอันพรหมยุทธ์ตู่ผู้สือเป็นผู้นำของจักรวรรดิชิงหลัวและกลุ่มของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และพวกเขาจ้องมองด้วยตาที่หย่อนยานและดวงตาเบิกกว้างไปที่เมฆรูปเห็ดที่ปกคลุมเหนือเมืองรุ่งเรืองพวกเขาพบว่ามันยากที่จะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่จริงไม่มีใครรู้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้นหรือว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นคนทำอย่างนั้นเหรอสวีจิวจิวจ้องไปที่เมฆลูกเห็ดที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยดวงตาที่ไม่สดใสเธอสัมผัสได้ถึงพื้นดินที่ยังคงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงณที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ห่างจากการระเบิดหลายกิโลเมตรและดวงตาที่สวยงามของเธอก็เต็มไปด้วยความกลัวที่อธิบายไม่ได้ในขณะนี้ดวงตาของเว่ยนาก็ว่างเปล่าด้วยความประหลาดใจขณะที่เธอพึมพำภายใต้ลมหายใจของเธอนี่คือระเบิดอะไรที่ส่งผลให้เกิดเรื่องแบบนั้นได้จะมีคนตายกี่คนตู่ผู้สือก็ประหลาดใจไม่แพ้กันข้าจะยอมรับถ้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำเช่นนี้จริงๆดูเหมือนว่าสิ่งที่เราทำได้คือการเปรียบเทียบในห้องนั่งเล่นกลุ่มทั้งสามของพวกเขาเป็นตัวแทนของศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิสุริยันจันทราในเมืองรุ่งเรืองในขณะนี้จักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์มีแผนสำรองและพวกเขาใช้เครื่องมือวิญญาณที่ใช้เจาะดินที่พวกเขาได้ค้นคว้ามาโดยเฉพาะเพื่อหนีออกจากเมืองรุ่งเรืองที่อยู่ใต้แนวรบด้านตะวันออกกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ในที่สุดอย่างไรก็ตามไม่ใช่ในความฝันอันสุดวิสัยที่พวกเขาคาดหวังว่าจะได้เห็นภาพอันงดงามเช่นนี้ซึ่งเป็นเรื่องเลวร้ายไปพร้อมๆกันน้อยกว่าสิบปีเชนของโครงสร้างในพระราชวังของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้พังทลายลงโชคดีที่พระราชวังจักรพรรดิตั้งอยู่ใจกลางเมืองและไม่ถูกล้อมรอบด้วยหนึ่งในสามที่ถูกทำลายล้างใบหน้าของสวีเทียนหรันไม่มีสีใดๆในขณะที่จวี่จืออุ้มเขาไว้บนหลังของเธอและดิ้นออกมาจากใต้คลองเศษหินเธอจ้องไปที่เมฆรูปเห็ดขนาดมหึมาที่อยู่ห่างไกลและทุกสิ่งที่ถูกทำลายรอบตัวพวกเขาดวงตาของเธอหย่อนคล้อยและไม่มีชีวิตชีวาในขณะนั้นเองเงาก็รวมตัวกันบนท้องฟ้าได้ยินเสียงหัวเราะมากมายและแม้แต่จักรพรรดิอาจารย์ลึกลับก็ได้เข้าร่วมกับพวกเขาในบางจุดวิญญาณจารย์ชั่วร้ายของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และรัศมีอันชั่วร้ายของพวกเขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าทีละคนการทำลายล้างคือความหายนะสำหรับคนปกติแต่สำหรับพวกเขามันเป็นโอกาสที่พวกเขาใฝ่ฝันมีวิญญาณอาฆาตมากมายและวิญญาณเหล่านั้นก็แข็งแกร่งมากกลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เริ่มเคลื่อนไหว หลังจากความประหลาดใจชั่วคราวของพวกเขาใบหน้าของผู้อาวุโสเสียนมืดมนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะที่เขาพาทุกคนและวิ่งไปที่ขอบฟ้าบุคคลที่มีอำนาจของโรงเรียนสื่อไหลเค่อส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดจึงเกิดขึ้นคนจำนวนหนึ่งรวมทั้งจางเล่อเชียนสามารถเดาได้เล็กน้อยว่าสำนักถังได้กระตุ้นและทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นในทางใดทางหนึ่งหวังตงเอ๋อหวังชิวเอ๋อและเฉียวเฉียวเป็นคนที่ชัดเจนที่สุดในกระบวนการทั้งหมดพวกเขาเป็นคนติดตั้งระเบิดเวลาพวกวีเฮาจงใจทำให้ลิฟต์และประตูชั้นหนึ่งเสียหายโดยเจตนาก่อนที่พวกเขาจะออกจากโกดังใต้ดินดังนั้นการตรวจสอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมาถึงแต่ใช้เวลานานที่สุดทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของเขาเขาไม่ได้ทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวและเขาก็แม่นยำอย่างยิ่งแม้กับระเบิดเวลาสิ่งเดียวที่เขาไม่ได้คาดการไว้คือแรงกระแทกของการระเบิดระเบิดเวลาถูกวางไว้ใต้กระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่ทั้งหมดมีกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่อย่างน้อยหลายหมื่นกระบอกและอาจจะมากกว่านั้นอีกซึ่งพวกเขาไม่สามารถเอาออกมาได้เป้าหมายของฮั่ววีเฮานั้นเรียบง่ายเขาต้องการทำลายโกดังใต้ดินและเขาต้องการให้การระเบิดทำให้โลหะหายากทั้งหมดที่พวกเขาไม่สามารถเอาออกมาได้รวมทั้งเครื่องมือวิญญาณระดับต่ำทั้งหมดด้วยวิธีนี้แผนการบุกรุกของจักรวรรดิสุริยันจันทราจะล่าช้าเนื่องจากความสูญเสียมหาศาลตามการประเมินของฮั่ววีเฮาเกี่ยวกับกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่การระเบิดจะกระจายออกไปเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเนื่องจากการระเบิดนั้นอยู่ใต้พื้นดินหนึ่งร้อยเมตรการระเบิดจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดมหึมาและศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจะรับเอาความหายนะครั้งนี้ไปอย่างเต็มกำลังเนื่องจากพวกมันตั้งอยู่ติดกับมันจักรวรรดิสุริยันจันทราประสบความสูญเสียอย่างคาดไม่ถึงหากโกดังใต้ดินนี้และศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อถูกทำลายไปพร้อมๆกันและนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับฮั่ววีเฮาสิ่งที่ฮั่ววีเฮาไม่รู้ก็คือมีโกดังใต้ดินอีกแห่งผุดอยู่ใต้ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อโกดังนี้ได้รับการคุ้มครองและคุ้มกันมากกว่าที่พวกเขาพบและเก็บกระสุนปืนใหญ่ระดับเก้าทั้งหมดสิบหกกระบอกไว้ที่นั่นการระเบิดที่เขาจุดชนวนถูกเครื่องมือแห่งการทำลายล้างเหล่านี้ที่หลับไหลอยู่ลึกใต้พิภพกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้า สิบหกกระบอกนอกเหนือจากกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่หลายหมื่นกระบอกที่อยู่ต่ำกว่าระดับห้าทุกสิ่งประกอบกันเพื่อสร้างความเสียหายภายในเมืองรุ่งเรืองวันแห่งการทำลายล้างอันไร้แสงเป็นวันที่จักรวรรดิสุริยันจันทราจะจดจำตลอดไปในที่สุดทีมของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็หนีเข้าไปในภูเขาทางทิศตะวันตกอย่างไรก็ตามทุกคนรู้สึกราวกับว่าขาของพวกเขาอ่อนลงพวกเขานึกไม่ออกว่าใครจะรอดจากการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้อย่างไรไปพักกันสักครู่เถอะผู้อาวุโสเสียนสั่งด้วยใบหน้าสีดำผู้อาวุโสเสียนยังคงอุ้มฮั่ววีเฮาอยู่จึงไร้ชีวิตราวกับผีดิบอยู่ในเครื่องมือวิญญาณของเขาผู้อาวุโสเสียนดึงฮั่ววีเฮาไปด้านหนึ่งอย่างรวดเร็วเขาลดเสียงลงและพูดว่าทุกคนจากสำนักถังมาที่นี่หวังชิวเอ๋อจางเล่อเชียนมาที่นี่ด้วยทุกคนก้มหัวลงและเดินไปอย่างรวดเร็วในขณะที่พวกเขาได้ยินเสียงอันเคร่งครึมของผู้อาวุโสเสียนผู้มีอำนาจคนอื่นๆจากสถาบันการศึกษามีความคิดแบบเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้การระเบิดภายในเมืองรุ่งเรืองนั้นเกิดจากไม่มีใครสามารถหยุดความคิดนี้ไม่ให้ท่วมหัวและดวงตาของทุกคนก็เฉยชาผู้อาวุโสเสียนวางเครื่องมือวิญญาณของฮั่ววีเฮาไว้บนพื้นเขาลดเสียงลงแล้วพูดว่าเปิดออกแล้วแล้วออกมาฮั่ววีเฮาเปิดเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวของเขาหวังตงเอ๋อรีบออกมาช่วยเขาผู้อาวุโสเสียนจ้องไปที่ฮั่ววีเฮาแล้วดูคนอื่นๆรอบตัวเขาใบหน้าของเขาดูเคร่งครึมที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เขาพูดขึ้นว่าใครจะบอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้นพูดสิแววตาที่ไร้ชีวิตชีวาในดวงตาของฮั่ววีเฮาหายไป แล้วดวงตาของเขาก็จดจ่ออีกครั้ง เขาเงยศีรษะขึ้นอย่างแน่วแน่และพูดว่า ข้าเป็นคนทำ ผู้อาวุโสเสียนข้าเป็นคนกำหนดทุกอย่าง เราค้นพบโกดังใต้ดินแห่งหนึ่ง ของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และมีโลหะหายากจำนวนมากที่เก็บไว้ภายใน พร้อมด้วยเครื่องมือวิญญาณ และกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ ข้าฝังระเบิดเวลาไว้ใต้กระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่